ไม่เคยเห็นใครนะ ที่สามารถขี่เสือได้ไอ้นูแหละคนหนึ่งกันอะไร เสี้ยนเดียวในหน้าร่องยาซุป เกได้ประกันหลังเสือ แหมเอ้ยแม่แข็งเหลือเกิน อืม อืมไม่เคยอ่อนเล่นอ่อนปอบ เออเป็นนักเล่นละครสัตว์เป็นกองคาราวานละครสัตว์หรือเนี่ยเปล่าฮะเราไม่ได้เป็นกองคาราวานละครสัตว์ดังที่ท่านเข้าใจนะ เอาเลี้ยงมันหรือเปล่าไม่ได้เลี้ยงครับเจอในป่าแล้วก็เจอมันก็จับขี่มันเลยโอ้โห ถึงอย่างนั้นใช่ไหมเนี่ยครับผมทำอย่างนี้นั่นแหละที่เราอยู่บันนี้เรากับสัตว์เราไม่กลัวเราถือว่า สัตว์ก็มันเหมือนกับเรา อัน วันหนึ่งนึงกันว่าเราอยู่ไม่ได้แต่เราเมื่อยตัวกันถึงเราไปเที่ยวไอ้จ่างแต่งเล่นมันไงบายบายใจเลยนะ แหม เราเที่ยวแกวกจิ้วมูหัวเล่นแกวกจี้เสือเก่าว่าน แต่ว่าไม่กะเรากลุ่มกลุ่มเราเซ็งเซ็งกันถึงเราไปห้าก้อนก็ แล้วเอาตีนแย่งกันตายก้อนในหูป่าเจาะเล่นบ้าใจเอาไว้ปั่นซ้ำเลี้ยมมันปั่นดอกบุกให้บ้างแล้วบ้าเราเราอยู่ปั่นนั้นอ๋อ อยู่หาเทตายอยู่ต่างเพศวะ เออตัวนั้นอยู่มันตุ้มรานบุรี เออมึงก็มาจะอยู่ห้ามแรงเบอร์เนอะ อยู่มันเป็ดอะไรอะเป็ดปันนี่เป็ดปันเนี่ยมึงก็นี่ กากีคาเบนนะโจ โอ้โหแล้วปฏิก่อน <coughs> เอาท่านเป็นใครไม่ทราบอืมเราจะขอบอกให้เราเข้าใจเรานี่คือ จอมทัพนะฮะ เราเป็นจอมคนในราชอาณาจักรเชียงแสนเราชื่อชาญชัยนี่คือท่านคุณนะเป็น เป็นเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดในราชอาณาจักรเชียงแสนโอ้ครับแหมขอคารวะ ขอคารวะไต่เท้าเอาดับกันแล้วนะมึงจะนั่งจีบนี่หรอ <coughs> ว่าแต่เจ้าเองอ่ะผมเป็นเด็กวัดครับอ๋อเด็กวัด อยู่วัดไหนวัดสมเกลียง วัดเราโลสิบสองบาท โยกับหลวงปู่ตองแดงหลวงพ่อตองแดงแก แล้วตัวก็ละโยนได้เราอยู่นครเชียงแสนเออได้เห็นขีดความสามารถอพอหลานชายเรียกหลานก็ว่าได้นะเพราะเราเวลานี้ก็มาล่วงการผ่านไว้ไปมากพอแต่อายุเท่าไหร่สิบเจ็ดปีครับสิบเจ็ดปียังหนุ่มมากมีความสามารถสูงฮะ แต่ว่ากับเจออะไรได้มาแล้วเราได้รู้จักกันไว้ เจอโตนะเราคุณตั้งกินตั้งก้อก็รอรับรุ่นโอ้ นามคุณไม่น่าชวนไปเที่ยวบ้าน อายุเท่าไหร่เซที่มารุ่นกับยานจันนาทิพเซ โอ้แต่ว่าร่อนไม่รอดประกันมันก็ไม่ปลื้มพอเป็นพอปล่อยกัน ขาดเรือก่อยเติมแม่ก่อย เออเออเวลาเล่งอยู่มันหมายก่อนกล้องหนูรัดเติม เฮ้ยพวกนี้พวกไหนไม่รู้ติ รู้มันนั่งจากในต้านยาว อ๋อ โน่อะไรอ่ะ หัวนั้น ปันอเมริกันบรามัน หรือไม่ก็คนสไตล์ฟรีเชียน มันลุดกับวากูคากีคาเบนอืม เออ อะไรแหมเลยลักษณะบุคลิกลักษณ์คนนี้ไม่ใช่คนดำๆคนนั้นเสียเขาเป็นจอมทัพอ่ะโอ้ครับครับเป็น คนสำคัญของบ้านเมืองก็ใช่นะ เออคือเรามาเนี่ยนะต้องการจะมาหาบุคคลจริงหรือคนที่มีขีดความสามารถสูงเออนับว่าเป็นโชคดีของเราเหลือเกินที่เราไม่ต้องจะเสียเวลาเวลาสืบหาคนที่มีคุณสมบัติดังกล่าวมาเห็นว่าหลานชายชื่ออะไรนะนารายครับอืมชื่อก็เพราะดีนี่ นานารายนี่ไม่ใช่นาราย สีแบบก่อนนั่นแหละว่าอืม เออ เออ เพราะฉะนั้นเราอยากที่จะ ให้ท่านได้ทำงานสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้ท่านมีงานทำไหมเปล่าครับเราว่างงานเออนี่แหละไอ้ไอ้ปัญหาคนว่างงานเนี่ยที่ทำให้ประเทศชาตินะศูนย์เปล่านะหรือทำให้เศรษฐกิจมันย่ำแย่แล้วก็เป็นปัญหาของสังคมงานเนี่ย แต่ผมไม่เคยทำให้สังคมเดือดร้อนครับก็มีนะมีในจำนวน หนึ่งในร้อยหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะสร้างปัญหายุ่งยากให้กับสังคมที่เราอยากจะให้พวกท่านได้มีงานทำ มีงานก็มีเงินมางานอะไรไม่ทราบถ้าหากว่ามันถูกต้องกับอุปนิสัยอย่าเลือกงานสิฮะไม่เลือกหรอกครับแต่ว่าไม่ขัดกับความรู้สึกของผมเพราะผมน่ะเป็นเด็กวัดนะฮะ ถ้าไม่ขัดกับหลักศีลธรรมแล้วเราก็ผมยินดีที่จะทำฮะ เออถ้าพูดถึงเรื่องงานมันก็เออไม่จะพูดอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องน่าคิด จะบอกว่าจะอยู่วัด แต่งานนี้เป็นงานที่จะต้องตัดสินใจ และจะต้องเป็นคนที่เฉียบขาด เป็นคนที่ต้องมีต้องสวมวิญญาณ อำมหิต คือเราอยากจะให้ท่านออกไปสืบหาผู้ที่มีประวัติจากการลอยแพ อ๋อครับ ไม่ความบันปลือไม่ทราบครับ เมื่อรู้เรื่องของคนลอยแพปรากฏภูมิหลังเด่นชัดว่ามันคือ คนที่มาจากการลอยแพแล้วก็ ฆ่ามันซะโอ้ ฆ่าเขาเพื่อประสงค์อะไรไม่ทราบอย่าไปรู้เลยเป็นความลับ ขอแต่เพียงเจ้านั้นรับปากกับเรา รับปากเดี๋ยวนี้ท่านจะมีเงินทันทีเจ้าจะมีเงินทันที โอ้ครับถ้าอย่างนั้น ไม่ได้ ไม่ได้หรอกช่วยช่วยห้ามมาเองช่วยห้าม อยู่วัดหลวงพ่อสั่งแล้วสั่งบอกเราว่าแหม่นั่นใช่ยัง เออน้องนี่เอาเดี๋ยวพี่เท่งเดี๋ยวฉันจะอธิบายเข้าใจฉันสงสัยพฤติกรรมของคนคนนี้แล้วเกิดเราต้องการจะอยากจะศึกษาคนคนนี้ว่าเขาจะมีภูมิหลังเป็นยังไงทีนี้ถ้าเราไม่ร่วมงานกับเขาหรือ ไม่คลุกคลีกับเขาเราไม่อาจสามารถจะศึกษาเขาไม่อาจสามารถจะวิเคราะห์เขาได้เพราะงั้นจึงจำเป็นจะรับไอ้เรื่องฆ่าคนนะฉันรู้นะฉันไม่เคยใคว่ควั่นฉันไม่เคยคิดที่ที่จะทำงานอย่างนี้แต่ สงสัยคนคนนี้ธรรมดาว่าคนของประชาชนน่ะ ย่อมที่จะต้องการให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมีความสุขตั้งอยู่ด้วยความเมตตากรุณามากกว่าแต่ท่านผู้นี้กลับเห็นชีวิตของประชาชนเป็นผักเป็นปลาไปอย่างเงี้ยฮะ เขาเป็นคนอย่างไรประเภทไหนพยายามว่าฉันมีเหตุผลอย่างนี้ฉันจึงจะต้องรับงานนี้อ้าวเท่ากันนะตกลง เอาครับ ผมตกลงครับ ไอ้เรื่องเงินเงินทองทองนั่นเป็นเรื่องมาทีหลังขอแต่เพียงให้ผมได้มีโอกาสทำงาน ถึงทำงานได้มากค่าจ้างจะน้อยผมจะทำ เออให้บันไดอย่างนั้นสิพ่อหนุ่มอืมดีมากเจอคนจริงกันแล้วในดิครับผมคนจริงแล้วเรียกว่าคุณสมบัติถูกต้องอย่าเพิ่งยกยอเพราะว่าเขาว่า ไอ้ยอพวกบ่าวไพร่ก็ต้องยกยอเมื่อเวลางานเสร็จ แต่จะยกย่องภรรยา หรือสามีกันก็ต้องยกย่องเมื่อเวลาเราแก่เฒ่าชราอืมมีหลักปรัชญาด้วย <laughs> เอา ขอแต่เพียงจะรับปากว่าจะยินดีจะทำงานในกับเราเท่านี้เราก็พอใจแล้ว นะฮะ เราจะมอบเงินให้ล่วงหน้าไปก่อนอย่าลืมว่าข้ามันตายเมื่อไหร่เราจะจ่ายเป็นแสนนะรวยก็ไม่รู้เรื่องเลยฐานะยากจนมันอย่างเจ้านี้เงินแค่หนึ่งแสนบาทนี้ ก็ผมภูมิใจครับจะมากจะน้อยผมไม่เคยตั้ง ความหวังอะไรไว้มากไม่ไม่เป็นคนมีไฟสำริดสูงหรอกฮะอืมเอาฮะ จะมอบให้เป็นท่าที่เอาการแล้วก็มอบมาไหน คงจะได้คุ้มค่าสมประสงค์ ถ้าทำงานก้าวกันหญิงมันคงแต่พวกแกจงตะดูเอาตัวจริง เมื่อเบิ่นไอ้ดวงหน้านี่เป็นข้าชายซ้อย อีกเล็กน้อยวันละไอ้อีกไล่สิ่ง จะอยู่ดีมีลัก พึงพักพิง แต่อย่างนิ่งนอนใจเรารีบไปรายงาน ปิดความลับเนื้อเจ้าพอนี่เป็นก้อนหนึ่ง ครับ แม่อยากให้ถึงสองหูสมุทาน เมื่อไรรับปากคำจะทำกรรม รับเงินทานลวงหน้าหรือเป็นค่าจับใจ อืม ดีแล้วเอาในดิ จ่ายเงินให้ไปถ้าพี่นุ้ยเป็นคนมาไปแต่มึงหน้าเทเฮรันยิกนะเฮรันยิก ครับ ยืนเขินจะเหล่าวังก็เอามาให้ เอานำแรกซะก่อนนะครับ ครับแม่ครับขอบคุณ แรกซะก่อนกระโดดตัวก็ใบอร่อยโดเรมอนในโยระบาด ฮะไม้ก็ไม่เบียบุคคลระดับนั้นนะก็รักษาชื่อเสียง ผมไม่ในระดับนี้ พิมพ์แบงค์ปลอมได้ระดับระดับนี้ เอาเราก็จากกันก่อนแล้วจะพบกันอีกในเมื่อท่านทำงานให้เราสำเร็จนะขอบคุณครับ ไปก่อนแล้วไปฮะเด็กเออ จำนะไม่กันน้องๆนะถ้าว่าไปบ้านเพียงนะอ่าข้าวไม่มีถนนจอยอยู่ไกลถนนใหญ่เออบ้านบังกะโลนะที่ขวา เป็นกระเรือนะเป็นกระเรือ มีรถวอกวาเกนมีรถวันโวประมาณยี่สิบคันนะก้นใจนี้นับจำนวนเป็นสิบสิบ วันโวที่รายๆที่เขาไปจอดจัดไว้เลยอ๋อ ถ้าเตะก็จัดรถเตะรถเตะก็เอาไปทำ บ้านมันเตะสุสานรถมันก็ แหมแล่หน้าปอกก็พอรู้ว่าคนบัดปลือ แหม บ้าก็ไม่ห้ามแรงก็ไม่โปรเราตัวแกน นี่ว่าปลือนี่เงินนี้ที่เราได้มาเราต้องแบ่งปันกันอืมใครบอก ปั่นกันเลยเท่าใดอะห้าพัน ห้าหมื่น ห้าหมื่นห้าหมื่นเราห้าคนคนเท่าใดอะ คนสองร้อยครึ่ง โรเทียมันหรอกเทียมันหรอกมัน เออคือเงินนี้เราจะเอาไปใช้จ่ายไม่ได้นะฮะฉันมีความคิดมาอย่างหนึ่งแล้วพี่หนูนุ้ยพี่เต้ง คิดมันปลื้มไหมครับ คือฉันคิดว่าเราจะเอาเงินจำนวนนี้ ไปช่วยเหลือสังคมนะ เราจะต้องสำรวจหาแหล่งยากจนที่สุด ว่ากลุ่มชนไหน ที่ยากจนคนแค้นเราจะเอาเงินจำนวนนี้ไปช่วยเหลือเขาถึงจะช่วยไม่ได้เขาทั้งหมดก็ให้เราได้มีโอกาสได้ได้ช่วยในเท่าที่จำเป็นช่วยไปตามฐานานุรูปครับเดี๋ยวนี้คิดดูสิพี่เท่งว่าอนาคตของชาติเนี่ยต้องฝากเอาไว้กับเยาวชนเยาวชนบางถิ่นบางท้องถิ่นบางที่เนี่ยที่ห่างไกลจาก ตัวเมืองเนี่ย จะต้องมีความเป็นอยู่อย่างน่าเวทนา อย่างชนิดที่ว่าเราควรจะได้หันหน้าไปมองดูบ้าง เอ่อเรียกว่า เป็นโรคขาดอาหารขาดการศึกษา นะ จะเป็นส่วนใหญ่ในเมื่อเยาวชนอยู่ในสภาพอย่างนี้ขาดอาหารขาดการศึกษาก็เท่ากับชาติเนี่ยเป็นอัมพาตด้วยต่อไปเพราะงั้นฉันจะนำเงินดังกล่าวนี้ไปแจกจ่ายให้กับสังคมที่เขายากจน แล้วเรากินไรไอ้เราช่างเถอะไม่เป็นไรเราต้องคิดถึงคนอื่นไว้ก่อนอ๋อ งั้น จะไหวยอไปให้เพื่อนก็ดอกใช่เอาต่อจากนี้ไป เราจะได้บำเพ็ญประโยชน์อย่างน้อยสุดผลบุญที่เรากระทำถ้าวิญญาณของแม่ ยังไม่ได้ไปสู่ที่สุคติจะได้ไปสู่ที่สุคติหรือถ้าอยู่ที่สุขแล้วจะได้สุขจริงๆขึ้นไปอีกครับกระทำจ่อยป้มพลอยสาธุ กูพ่อยพุ่งลัน เอาเถอะนะไอ้ความดีนะเราทำเอาไว้เหอะ เราไม่เห็นในระยะสั้นแต่มันจะส่งผลในระยะยาวอย่างน้อยสุดทำให้สุขภาพทางจิตเราดีขึ้นเมื่อเราได้ทำบุญนะการให้เขารู้หรือเปล่าว่าความภูมิใจมันอยู่ที่ตัวเราไอ้ความภูมิใจเนี่ยแหละคือบุญ นะ แม่เราทำอะไรเราแม่เอ้ย หนุ่มนวลแนบเนี่ยเราแน่นอนแต่จริงๆนะให้เราเตือนมันเปลือยมันให้เตือนเราโตโต้นะมันเกิดมาแม่ นั่นแหละเรื่องมัน นั่นรู้ว่างานชิ้นนี้มีความหมาย นายได้รับคำที่จะทำงานใหญ่ พร้อมกับคนตอนแอทางเพศภัย ที่เข้าใจแจ่มแจ้งแรงสำคัญ เอามาไอ้กูแต่กูปรับเจอรถตุ๊กตุ๊กสักกัน เจอก็ใส่แล้วไปเถอะ ไหน ได้ เนี่ยได้ได้มาแล้ว ทีนี้มึงมึงมึงช่วยรุดอิดแล้วกัน เพราะว่ามันมันไม่ไกลติดอยู่ไม่รู้ว่าเตียนเป็นบัตรปลือ มันรู้สึกว่า ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอยู่บัตรปลือ ไม่มันไม่ไกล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 ติด ช่วยช่วยช่วยรุดจ้ะ ช่วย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 รุดจ้ะ เมื่อกูเลย อ่า อืม ตุ๊กตุ๊กกะบะ แหม หน้าลงคู่ดีจัง กลับไม่ตายกลับไม่ตาย กลับไม่ตายกลับไม่ตาย ตุกตุกร้ายร้ายเอาไว้ทำไม ไม่ทำถึงปีหนิมดำจะเม็ด เบลออีเสร็จ ชาติไม่ไหว เบื่ออีตายไม่เตะขับใส่เครื่องกะกีเสียเกียร์ก็ไม่เข้าเวลาเช้าเช้าจนแม่มรุ่นกันเนื้อเลย อย่างนองกระไรอย่างในกระรัวชาติจำเป็นรู้ว่าไม่เบียร์ได้เสือไหม ขับไปตายขับไปตาย ขับไปตายขับไปตายรถร้ายร้ายเอาไว้ทำไม วิ่งทั้งวันจนน้ำมันหมดข้าวเที่ยงก็อดแทบทนไม่ไหว น้ำมันก็ไม่นายก็จับแกงขาเช้าก็แพงทะเบียนก็ขาด เบี้ยไม่สักบาทอีเสียขาปรับกับไร ซ่อมให้ตายซ่อมให้ตาย ซ่อมให้ตายซ่อมให้ตาย รถร้ายร้ายซ่อมมันเรื่อยไป มีรถดีวิ่งเร็วแน่แน่ รถแย่แย่วิ่งไม่ไหว ไม่เรียกไอ้นัดและสัตว์โขงไอ้ร้อยเครื่องดังน้อยน้อยชาดไม่ซาไร แรงจนถอลุดหยุดเก็บมาดูต่างนอดต่างสักครูไม่รู้ว่าเล่นตรงไหน ขับไปตาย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  รถร้ายร้ายเหยียบมันเรื่อยไปเหยียบไปแรงแล้วก็แซงคันหน้ารถของข้าแซงไม่ไหว ไปกูรุดไป เพราะว่าตัดน้ำเรียกไม่ไก่อยู่ไม่มันกับกูไม่รู้ไปโยเปรียวไหน จับจับตาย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  จับจับตายจับจับตาย ฝากไว้ในคู่ตรงนั้น ทำไมเครื่องนั้นในว่าติดตัง มาให้เข้าใจเราจำแจงแล้วสำคัญจะเป็นงานส่วนตัวหรือว่าโจร เป็นประโยชน์ของชาติหรืออย่างวาดหวัง ทุกๆคนยินยอมพร้อมใจกันแล้วรีบดอนดันสืบซ้อยคนลอยแพ เออแล้วคนลอยแพ รีบดอนดันสืบซ้อย คนลอยแพ เมื่อเปิดพระวัฒนา ว่านี่คือธานียักษ์ อาณาจักร ตั้งยิ้มริมกระแส รอพระราธานียังมีแคว เมื่อหลับแลเนื้อโลกมีโชคชัย เมืองพรหมินทินยักษ์ แล้วหรือเป็นลักแรง ศึกไม่แกล้งโรมดำ มันก็ไม่หวั่นไหว เป็นเกาะแก้วเกาะทองพ้องอำไพ กำแพงใหญ่ ล้อมกว้างไปทั่วทั้งสี่ทิศ มีวังหน้าวังล่างแต่วังล่วงงามเลิศลวงลอยความอากานิต ยอดปราสาทสูงสีหวิจิตรพนึกติดท่อตามรกต อลงกรแก้วแก้ววิเศษใสวิเศษสิ้นอินโท แล้วนั่นก็ยังสยอง สยองสิ้นดินเดืองรุ่งเรืองยอดรุ่งเรืองรอดรอดจนาพารายักษ์เจ้าเจิมจอมมอมมัน ชาญยาลา ไม่เจ้าเจิมจอม แม่มอมาที่ชาญฉลาด เฉลิมชาติเดชาบรรดาศักดิ์บรรดาเจ้าพระยา อาณาจักรสามีภาคไปจอมพบไม่รบรุก ไม่รบรอต่อมือดื้อกระเดือง ชนชาวเมืองปรีแปรมกระเซมสุข กระเซมสร้างนั้นสร้างประดายุคนิราถูกทอตัวทั้งท่านี้ เอ่อยังไงก็ เราก็ได้ชื่อว่า เอ่อพยายามที่จะรวบรวมหัวเมืองหรือแคว้นต่างๆเข้ามาเป็นเมืองขึ้นของเราให้มากที่สุดอันนี้เป็นจุดประสงค์หรือเป็นโครงการระยะยาวและผลที่เราได้ปฏิบัติการในเวลานี้ เรากำลังจะได้เป็นเจ้าโลกหรือกำลังจะได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ เมืองไหนที่เราเห็นว่าเป็นอู่ข้าวอู่ปลาหรือมีทรัพย์ในดินสินในน้ำก็เราควรจะริบเอาเมืองนั้นเข้ามาอยู่ภายใต้อำนาจของเรา เช่นนั้นครับพ่อทีนี้สำหรับโครงการของพ่อต่อไปนี้หัวเมืองต่อไปที่พ่อจะได้ไปยึดอำนาจนี้ ก็เลยเถอะลูกก็เมืองเชียงแสนเมืองหนึ่งที่พ่ออยู่ในโครงการของพ่อทีเดียว เมืองนี้ พอดีเขาก็เปิดช่องโหว่ องค์กษัตริย์นี่เวลานี้ทำอะไรไม่ถูกจับแพะชนแกะมันดังคำคนที่เขากล่าวฮะเพราะเนื่องจากว่าเกิด ไม่ บ้านเมืองนี่เกิดระส่ำระสายเกิดศึกภายในเกิดความวุ่นวายภายในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการที่พระราชโอรสในมหายหรือว่าพระมเหสีต้องสิ้นพระชนชีพอะไรเหล่านี้เป็นเรื่องที่เรียกว่าทำให้ เกิดความวุ่นวายขึ้น เดี๋ยวนี้พระองค์ก็ได้เผลอประกาศแล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการโดยซ้ำ ว่าถ้าผู้หนึ่งผู้ใดใคร ที่มีประวัติหรือภูมิหลังมาจากการลอยแพแล้วแล้วก็นะ ก็ให้เดินทางไปรายงานตัว แล้วพระองค์ก็จะได้พิจารณาเป็นพระทายาทเพราะงั้นเราไม่จำเป็นจะต้องเสีย รีพลก็ขอให้ตัวของเจ้านะฮะ นันทการของพ่อ จงเดินทางไปเพื่อ รายงานตัวดังกล่าวเดี๋ยวก่อนพ่อแล้วก็จะไปสืบภูมิหลังเลยฮะ ก็เมื่อเขาสืบภูมิหลังเราก็ว่าไปโมเมไปตามเรื่อง แต่เหตุผลมัน ไม่เพียงพอ เมื่อเหตุผลไม่เพียงพอเขาไม่ยอมตกลงเราเมื่อนั้นเราจะใช้อำนาจยกแสนยานุภาพไปวันเดียวก็ราบเรียบเป็นหน้าเพรี พ่อน่ะเล็งแต่ผลเลิศคิดแต่ผลได้แต่ผลเสียพ่อไม่ได้คิดนี่อย่าลืมว่าพวกมนุษย์นะพวกนี้วิวัฒนาการก้าวหน้ากว่าพวกยักษ์เรานะพ่อ เดี๋ยวนี้น่ะลูกกลัวแต่ว่าพวกยักษ์เราน่ะจะตามเกมมนุษย์ก็ไม่ทันอืมอันนี้ก็ขอบใจที่เจ้ากรุณาได้เตือนพ่อเอาครับการไปของลูกเนี่ยพอจะไปในลักษณะที่เรียกว่า ไปแบบที่เรียกว่าไม่ใช่ไปลักษณะอย่างนี้คือพ่อน่ะจะใช้อำนาจของพ่อในด้านอาถรรพ์พระเวทนะฮะ เปลี่ยนสภาพของตัวเจ้าเนี่ยให้เป็นให้เป็นผู้มีบุคลิกลักษณ์อย่างมนุษย์มันพอทำได้เจ้าไม่เคยเห็นความสามารถของพ่อถ้างั้นก็สุดแท้แต่ลูกจะไม่ขัดหรือมันจะไม่โต้แย้งแต่อย่างใดเพราะการโต้แย้งนี้ก็จะเป็นเรื่องเตะทวงนะทำให้งานไม่เดินอ่ะก็ใช่ เอาละเจ้าทำใจให้เป็นสมาธิลูกนะทำจิตให้ว่างเมื่อจิตจะว่างเมื่อไรเมื่อนั้นนะมนต์จะบันดาล ฮะพ่อลูกจะพยายามไม่อยากจะดึงนิเวศประเทศชาติ แก้รวมแรงอาณาจักรจอมยักษ์ซีลาอาณานิคม หรืออุดมดีเรากลืนบุรี ของไทยอย่างใจเย็น ไม่นองเลือดเชือดเนื้อ แม้เลือดเลือดลอยพลีชีวิต สมสู้ข้าคู่กัน เส้นการออกอุบายไล่ประเด็นร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นสายต้องได้กัน เจ้าจอมจุนคุณยักษ์ ว่าเรื่องสักดาเดชผู้มีเวทอิทธิปาฏิหาริย์ ไรมนเอกเสกสรรให้บันดาล นังโอมอานมหาสง่าคม ทางกายายิทธิเนรมิต เคยประสิทธิ์สมฟังหนังแสงส้มรำลึกพากระดามาพรหมและเป่าลมสู้สู้ เรากลับมาเป็นกุมาร รู้อย่างไรนั่นก็กลายมาเป็นมนุษย์นี่นะ อย่างไรก็กลายเป็นมนุษย์จึงสุยสุดรอผ่าในตะวัน ไม่มีบุรุษใดในจะปัน หนึ่งกราบการเสด็จพ่อวันหรือเพื่อขอพร ข้าพเจ้าขอพรในการไปดำเนินงานทั้งนี้เพื่อผลของความสำเร็จเอาทะลุพรหมธาดาอันเป็นพรศักดิ์สิทธิ์ก็จะได้มอบหมายแก่เจ้านะแก่เจ้านะได้สำเร็จผลในสิ่งที่เรามุ่งหวังตั้งใจเอาไว้แล้วก็การไปนี้พ่อก็จะได้ให้ทหารติดตามไปด้วยแต่ทหารนี่มันเป็นทหารพิเศษนะมองตัวไม่เห็นเอ๊ะทหารยังไงพ่ออืมขอให้เจ้าสำนึกว่าเจ้ามีทหารติดตามไปก่อนแล้วกันเออนี่ เองในฐานะที่ คอย เส้นสวงวิญญาณของไอ้พวกผีดิบผีตายโหงใช่ไหมก็แล้วให้จัดการไปเส้นวิญญาณเหล่านั้นมาเดี๋ยวนี้ ตุนละ เพื่อนก็ได้เป็นผู้กำผู้กองเป็นนายพ้นนายปั้นเราเป็นผู้กองมากันผู้กองพี่ ใจมันน่าแต่ว่า อ่ะเธอจะว่าให้เขาปอกเงินเดือนให้ก็แล้วกันเป็นน้ำใจได้ อืมเรียบร้อยได้มาแล้วเออก็ไปรายงานตัวตอนเนื้อวัว ถ้าไหวบังคม เนื้อวัวพระองค์จะได้ทรงพระกรุณาโปรด ชายให้พวกข้าพเจ้า ทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะข้อพระองค์จงได้ทรงมีพระกระแสรับสั่งมาด้วยเถิด ข้อพระองค์จงเนี่ย อย่าได้ทรงประวิตกในเหตุการณ์ข้างหน้าที่จะมีขึ้นเอาฮะ ก็ขอให้พวกเองนะจงติดตามไปความรักษาเรื่องกันแก่ลูกเราเออพระเจ้าค่ะอืมนายกราบเท้าพร เราขอลาว่าหรือจากประเทศไปนิเวศ บ่ผิดอดีตร้อน ทูลกระหม่อมจอมวังนี่นางอ่อนๆอย่างนครโดยดี ลูกน่าจะมีภัย พอวังนโยบาย และจะทำให้สำเร็จ กลเม็ดนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ไปอยู่เย็นเป็นสุขทุกแห่งไกลคิดสิ่งใดๆซ้อมอารมณ์ปอง นั่นแต่กัน ข้าเราหรือท่านผู้ปกครอง อยากดินดาวแดนไกลไม่มนมอง ท่านตะวันกวางปีหรือที่ปรองดองก้อยนองแลดูผู้บิดา ช่วยทำกิจบิตุเรศ นี่แน่นอนนะเจตนานอมให้เพียบพร้อมที่สุดจงอุตสาห์ ทางสมบัติกษัตริย์กิริยาให้งามตาแก้เลื่อนนั้นเมื่อมาเยือน น้องพี่ในระหว่างที่พี่ไม่อยู่นี้ก็พี่ขอให้น้องจงได้รับภาระ ในหน้าที่ของพี่ที่เคยพี่เคยรับผิดชอบเกี่ยวกับการดูแลสาธารณทุกข์สุขดิบต่างประเทศประกันของเสด็จพ่อเพราะการพี่ไปนี่บางทีไม่มีโอกาสจะได้กลับมาอ๋อพี่ทำไมจึงพูดอย่างนั้นด้วยอย่าคิดเป็นเรื่องโชคเรื่องลางอะไรเลยมานึกถึงหลักการเหตุผลหรือนึกถึงความเป็นจริงว่าเมื่อเราเข้าไปอยู่ในลักษณะของราชบุตรลอยแพของกษัตริย์นะเขาก็ชุบเลี้ยงหรือได้แต่งตั้งเราให้เป็นรัชทายาทถ้าเราไปไปมามาบางทีก็อาจจะจับพิรุธเราได้เออรอบคอบดิ นะเพราะฉะนั้นก็น้องนะจงทำหน้าที่ของน้องอย่างดีที่สุดค่ะแล้วก็พี่ขอเตือนนะเราเป็นสาวเป็นนางยังไงสักก็ถึงจะเป็นชนเผ่ายักษ์ก็จริงอยู่เราต้องรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของเราเอาไว้เออเกิดเป็นสาวน้องอย่าเล่าเล่าลักเล็ก